สวัสดีค่ะลี่นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะทริปที่เราปักหมุดไปตอนนี้จะเป็นภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายนะคะ โดยที่เราจะผ่านทะลุจังหวัดพะเยาไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีที่เที่ยวตรงไหนสวยๆเดี๋ยวเราจะแวะถ่ายให้นะคะ ตอนนี้ลี่หาข้อมูลของภูชี้ฟ้าคร่าวๆมาให้แล้วนะคะภูชี้ฟ้านี่เขาบอกว่าเป็นภูที่สวยมากๆเลย เพราะว่าลักษณะภูเขาของเขาคือจะมีปลายภูเขาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า สี่สิบห้า องศา ลักษณะการชี้ของเขาเนี่ยคือจะชี้ข้ามฝั่งไปที่ประเทศลาวด้วย แล้วมันสวยมากๆ เขาบอกถ้าหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีหมอกอยู่ปลายภูชี้ฟ้าปลายยอดดอยอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นหน้าหนาวนะที่จะมีทะเลหมอกอย่างนั้น แต่ว่าเรามันเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยเที่ยวตามฤดูกาลเขาเท่าไหร่นะคะ
ภูชี้ฟ้าเนี่ยไฮไลท์มันคือการที่เราตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
อ่าใช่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 
กลับไปดูทะเลหมอก
นี่ จริงๆตรงนี้เป็นจุด ที่เลยอ่าน้ำพุร้อนแม่ขจานมานะคะ แต่ว่าลี่ดันเจอตรงนี้วิวสวย มองด้วยตาเนื้อมันสวยมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นไหมอ่ะ ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเราปลายทางของเราคือพะเยาแล้วก็เชียงรายนะคะ ถึงพะเยากันที่ประมาณบ่ายสองตรงเป๊ะเลย เรากำลังเข้าไปที่กวานนะคะ จริงๆเป็นคนพะเยาที่ไม่ได้เที่ยวพะเยาเลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็คืออยู่ที่เชียงคำโตมาหน่อยก็คือไปอยู่เชียงใหม่เลย แล้วก็อยู่ยาวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดเท่าไหร่ character ของป้ายกวานพะเยาเนี่ยจะเป็นไม้อยู่ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่เด็กน้อยก็ยังจะเป็นป้ายตัวนี้ แล้วตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยังจะเป็นป้ายเดิมนะคะ คง keep ความเก่าของกวานพะเยาอยู่ จริงๆเอ่อสินค้า product ขึ้นชื่อของเมืองพะเยาก็คือนี่เลยปลาส้มต้องกินนะถ้ามากินนี่มามาถึงพะเยานะ
ทำไมมันถึงเรียกว่าปลาส้ม
ก็เพราะว่ากวานพะเยามีปลาเยอะไงเมื่อก่อนเขาก็เลยเอามาแปรรูปเป็นปลาส้ม น้องขยะเอาปลาส้มไปมก เอากระจิ้นล้วนมีก็ได้ แหน
ที่มีพริก
อันจะอีกก็ป่ะ อ๋อของฝากกวานพะเยาน้องเอาสามถุงเจ้าเอากลับบ้านอันหนึ่งขายมวนก็เจ้า
อ่าตรงนี้แค่น้อย
ช่วงนี้แค่น้อยแหละ ตอนนี้เรานั่งกินข้าวริมกวานกัน คำว่า signature ของที่นี่คือกุ้งเต้นเห็นไหมเห็นไหมมันยังดีดอยู่เลย
ไหนไหนลองเปิดดู
ดีดป่ะวะโอ้ย
นี่นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง เฮ้ยดี
จริงๆเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยกินนะคะแต่ด้วยความที่มันเป็น signature ของกวานพะเยา
เขาให้ปิดแล้วเขย่าไม่ใช่เหรอเช็คเช็คอ่ะ
โอ้ย เนาะ
เซียนเซียน
ไฮโลไม่ใช่ <laughs> ไปกินข้าว
นี่มีอะไรบ้าง
ซื้อปลาเผา ซื้อปลาเผาซื้อส้มตำ อุ้ยดูดูกุ้งดิกุ้งเต้น แล้วก็ซื้อแหนมเอ้ยปลาส้ม
ลองชิมกุ้งเต้นหน่อย
เขาบอกว่าอันเนี้ยเขามาคลุกเหมือนกับลาบอีสานนะ มันเป็นยำๆแล้วก็
มันเป็นคล้ายๆเครื่องลาบเนาะเครื่องน้ำตก
ใช่ใช่ ลาบอีสานเพราะว่าเขาใส่ข้าวคั่วด้วยตัวเล็กๆแล้วกัน
เป็นไง หวานไหม
ไม่รู้รสชาติกุ้งเลยอ่ะเพราะว่ามันได้กลิ่นแต่มะนาวแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ใบเนี่ยใบอะไรอ่ะ
งั้นกินแค่กุ้งดิผักชีฝรั่ง
เออเออน่ะไม่รู้จักรสชาติกุ้งเลย
งั้นลองชิมแค่กุ้ง อ๋อลอง
ก็ไม่มีรสชาติอยู่ดี
ต
อร่อยหมดอะหิว อ๋อที่เนี่ย ถ้าสงกรานต์อ่ะ เขาจะเล่นน้ำไปทั้งสายเลย
ำเขาน้ำตรงนั้นมาเล่นเหรอ
ใช่ ปลาส้มนะเจ้าคนปกติเขาก็จะสามารถกินดิบได้นะเพราะมันก็เป็นเหมือนแหนมแต่ว่ามันเป็นแค่ปลาแต่ว่าหนูไม่กล้ากินหนูเอาไปหมกมาแล้ว
หมกคือทำให้มันสุก
หมกมาถึง เอามันไปแบบไปแอนไฟอะ <laughs> แอนไฟอะ
ปลาส้มคือเขาจะหมักใช่ไหมเอาปลามาหมักให้มันเปรี้ยว
อืม
เขาเลยเรียกปลาส้ม
อืม
ไงมั่งปลาส้มอร่อยไหม
ลำกับ
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวก็ชื่อก็บอกปลาส้มส้มแปลว่าเปรี้ยว กินแล้วค่ะตอนนี้อาหารกินไม่หมดต้องห่อกลับบ้านนะคะปลาครึ่งตัวนี่เดี๋ยวตอนนี้อากาศมันร้อนใช่ป่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาไอติมกินเมื่อกี้เห็นมีคนถือไอติมผ่านมาทางนี้แล้วแบบว่าน่ากินไงแต่ไม่รู้เขาซื้อตรงไหนนะเดี๋ยวเราไปหาดูก่อน
กิน
นี่ ไอศครีมดับคลายร้อนของเราเป็นผู้ช่วยชีวิตเราในวันนี้นะคะ หนูอยากได้ใส่มะใส่มะพร้าวอะค่ะ
ใส่ใส่นี้ใส่มะพร้าวนี้
ใช่ เอาอันนึงค่ะ
ได้ค่ะ
เจ้า ขายดีไหมคะ
ค่ะ
ขายดีเนาะเพราะอากาศมันร้อนไง แล้วเราก็ต้องแบบ ใช้ไอติมดับร้อน ดูจากหน้าซะก่อน ร้อนกว่านี้นี่ซิลิโคนละลายหมดแล้วนะ ค่ะ ตอนนี้เราออกจากกวานพะเยามาแล้วนะคะ เมื่อกี้อยู่ที่กวานพะเยาเป็นยังไงบ้าง
ส่วนมากคนน่ะจะมาตอนช่วงเย็นกัน เพราะว่าบรรยากาศมันจะลมธรรมชาติจะเย็นสบาย แต่เราดันทุลังไปหน่อย เราไปนั่งตอนกลางวันซึ่งร้อนมากๆ แต่เพราะว่าอาหารเขาก็ไม่แพงนะ สองข้างทางเขาจะมีอาหารขาย เต็มไปหมดเลย มีส้มตำ มีไก่ย่าง มีไส้ย่าง มีปลาเผา มีกับแกล้มทุกอย่างอ่ะสำหรับปาร์ตี้ตอนเย็นได้เลยอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราซื้ออาหารที่เขาคือมีเสื่อให้เราใช้ได้ฟรีๆเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าใครที่ผ่านพะเยาเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าแวะนะ
ตอนนี้เราต้อง ตรงไปต่อที่ภูชี้ฟ้าเชียงรายนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทาง อุทยานขึ้นภูชี้ฟ้า แต่ว่าระหว่างทางตรงนี้มันสวยมากเลยอ่ะ เห็นหรือเปล่ามันย้อนแสงไหมอ่ะ ดูสิ เฮ้ยภูเขา สวยมากเลย แล้วแดดตอนเย็นคือแบบละมุนมากอ่ะ ตอนนี้เรามาภูชี้ฟ้ากันแล้ว ที่พักที่นี่ภูหมอกดอกไม้นะคะ ข้างหลังพระอาทิตย์กำลังตกนะคะ วันนี้เรามากับที่บ้านด้วยนะคะ มีคุณพ่อ พี่สาว พี่ชาย แล้วก็พี่เขย นี่เจ้าของเขาบอกว่าท้องฟ้าที่นี่จะเปลี่ยนทุกวันเหรอ
เปลี่ยนค่ะแล้วแต่แล้วแต่สภาพอากาศด้วยใช่
หรอมันจะเป็นสีอะไรอะปกติอะ
ก็ ไออย่างบางวันเนี้ย พาสเทลนะพี่เป็นฟ้าเป็นชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่สภาพอากาศใช่
ค่ะ อ๋อ อันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเลยกลายเป็นสีส้ม
อ่า ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าบางทีก็มามืดๆเลยฝน
อ่าฮะ
ถ้าพี่มาฝนมาเจอฝนปุ๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีหมอกสวยๆลอยมาจากฝั่งลาวเนาะ
อ๋อ ใช่
ไหลมาอย่างนี้
ฝากร้านไหมคะ
อ๋อภูหมอกดอกไม้ภูชี้ฟ้านะคะมาเที่ยวมามาพักผ่อนได้ค่ะที่นี่โอบรรยากาศดีค่ะหนาวทั้งปีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวเก็บภาพมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราสั่งเซตหมูกระทะเรียบร้อยเรามากันหกคนเราสั่งกันสองชุดนะคะไม่รู้ว่าพอไหมโอ้ยที่นี่บรรยากาศดีมากเลยต่อให้จะเป็นฤดูฝนแต่ก็อากาศเย็นมากเลยนะคะ นี่สมาชิกที่บ้านเรานะคะ แต่แด
อันนี้จะกินกี่โล
อืมคนเดียวน่าจะหนึ่งถาด
อันนี้คงยื่นยัง
ยังหิวแล้ว
นี่ของลี่คนเดียวใช่ไหมถาดหนึ่ง
ใช่ค่ะหมูกระทะที่นี่นะคะเซตหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะทานได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะคะเขาบอกไว้อย่างนั้นแต่ว่าสำหรับลี่น่าจะประมาณหนึ่งท่านนะคะ <laughs> สนไหม นี่เดี๋ยวเรามาดูห้องพักนะ ที่นี่ห้องพักจริงๆคือละเจ็ดร้อยบาทรวมอาหารเช้านะคะที่ภูชีฟ้าภูหมอกดอกไม้ที่พักก็จะประมาณนี้สำหรับสองคนโอเคเดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะเพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองแบบหน้าแดงมากเลยอ่ะสำหรับคืนนี้ที่ภูชีฟ้าแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเก็บภาพที่ ปลายยอดภูชีฟ้ามาให้ดูกันนะคะ
นี่ครับตีห้ายี่สิบหกเดี๋ยวเราจะไปขึ้นยอดภูกัน นี่ ตื่นดิ นี่ เร็วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ตัวเอง ตัวเองไปดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ไหมหนูเคยดูแล้ว
ตีห้ากว่าแล้วเร็วๆ
โอ้
เดี๋ยวไม่ทัน
ยตายแล้ว
เร็วๆป่ะ อ่ะเร็ว
ตอนนี้นะคะ เรากำลังออกจากที่พักเพื่อขึ้นไปยอดภูชี้ฟ้านะคะเขาบอกว่าห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะน่าจะใช้เวลาสัก ห้านาที ยอดภูชี้ฟ้านี่บางปีนี่แม่คะนิ้งขึ้นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ พวกเรากำลังเดินทางมาถึงครึ่งทางของจุดเดินเท้าขึ้นไปยอดภูชี้ฟ้านะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าต่อให้เราอยู่ตีนเขาเราจะมองเห็นไหมนะคะ เพราะว่าหมอกค่อนข้างลงหนาจัดมากเลยนะคะ แต่คนที่สัมผัสอยู่ตรงนี้อากาศดีมากเลย
ทำอะไรง่วงนอนละ
ง่วงนอนแล้ว ตอนนี้ลี่นะคะขึ้นมาอยู่ถึงยอดภูชี้ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยอดภูชี้ฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นป้ายที่ทุกคนจะชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ เขาบอกว่าภูชี้ฟ้าความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตรนะคะ บอกเลยว่าหนาวมากๆ ไม่สามารถมองเห็นฝั่งลาวได้เลยนะคะ ส่วนวิวนะคะ เราจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าฟ้าจะเปิดนะคะ จริงๆตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้านาทีแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นได้ รีบมาอัปเดตจริงๆเราจะต้องลงดอยแล้วนะคะ ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้า แดดยังไม่มาแล้วหมอกมีท่าทีว่าจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนยิ่งสายหมอกยิ่งเยอะนะคะ เอาเป็นว่าเก็บภาพได้แต่ทะเลหมอกแล้วกันนะ <laughs> ภาพภูเขาไม่เห็น
ตอนเรามาตอนเช้าหมอกเต็มเลยอะ นี่หมอกไม่มีละ
ใช่ ตอนเรามาตอนเช้ามองถนนมองทางไม่ได้เลย ตอนนี้หมอกเริ่มจางลงแล้ว คุณป๊อปคะ ตอนนี้เราลงมาจากภูชี้ฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ กำลังจะเดินทาง กลับบ้าน เป็นยังไงบ้างความรู้สึกขึ้นไปภูชี้ฟ้าคุ้มไหม
คุ้มนะ แต่ว่าอาจจะเดินเหนื่อยนิดนึง เดินขึ้นไปประมาณกิโลนึงเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบที่มันมีแบบมีดอกยางหรือมีอะไรยึดเกาะแน่นๆหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันทางมันค่อนข้างที่จะลื่น ถ้าแนะนำเวลาขึ้นไปอ่ะ แนะนำให้ขึ้นไปเช้าๆ ออกสักตีห้าครึ่งก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ไปเจอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วหมอกจะสวยมากๆ เหมือนกับจะมีหมอกทุกฤดูเลยนะ และที่สำคัญเราจะได้เห็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยก็คือประเทศลาวนั่นเอง
เขาจะเปิดให้มีจุดกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมแต่น่าจะเป็นหน้าหนาว
สำหรับลี่ก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าลิปลี่เป็นคนที่ชอบหมอกมากๆ ระหว่างวิวภูเขากับวิวหมอกเนี่ยลี่ชอบสัมผัสหมอกมากกว่า แล้วก็ทริปนี้เป็นทริปที่เจอหมอกเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เราไปเที่ยวมานะคะลี่ก็เลย happy เป็นพิเศษ ก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับทริปภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้า
อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันด้วยนะ อุดหนุนผู้ประกอบการที่นี่ด้วย